สวัสดีครับท่านผู้ชมทั้งชาวไทยและต่างประเทศครับ สวัสดีตอนเช้า ตอนเช้าย่างมะเขือยาว มะเขือยาวสดใหม่ ย่างไว้สุก เมนูกับข้าวแซ่บๆตอนเช้า ทำเมนู ส้มตำ
กวางลง
ส้มตำวันนี้ ส้มตำแซ่บๆใส่มะกอก มะเขือเทศ ใส่พริก ตำแล้วน้ำปลาใส่ลงไป แซ่บๆกันวันนี้ครับส้มตำ ตำปลาร้า น้ำปลาใส่ลงไป ตำนะครับที่นี่ เมนูแซ่บๆส้มตำปลาร้า
ส้มตำ
ใส่มะละกอครึ่งหนึ่ง มะละกอครึ่งหนึ่งตำคลุกเคล้าเข้ากันครับแซ่บๆครับ ชิมดูว่าผ่านไหม
ถ้าใส่ผงชูรสมันก็บ่แซ่บปะล่ะ
แซ่บ อร่อย
เอาล่ะ
ตำไปนิดหนึ่ง มากินส้มตำครับส้มตำปลาร้ามีขนมจีนด้วยครับ ตำปลาร้าแซ่บๆนัวๆ อร่อยกันวันนี้ครับส้มตำปลาร้า แล้วก็มี กินกับนะครับ สวัสดีตอนเที่ยงครับท่านผู้ชมสวัสดีตอนเที่ยง ตอนเที่ยงมาดูสิครับว่ามีกับข้าวอะไรครับ วันนี้มีส้ม2ลูก กล่องนี้น่าจะเป็นปลาครับ อีกกล่องหนึ่งจะเป็นซุปอะไรหรือเป็นลาบอะไร ดูสิครับว่ากับข้าววันนี้มีอะไร เมนูแซ่บๆตอนเที่ยงครับ ปิ้งปลาตัวใหญ่ครับ ตัวใหญ่มากครับวันนี้ ของโปรดครับปิ้งปลา หมักด้วยซอสผงปรุงรสน้ำปลากระเทียมครับ คลุกเคล้าเข้ากัน หมักไว้1 ชั่วโมงแล้วก็นำมาปิ้งครับ ปิ้งไฟอ่อนๆจนสุกครับ แล้วก็มีผักสะเดาครับ กินกับอะไรเนาะแตงกวาก็มีครับ เป็นเมนูอะไรครับ เป็นซุปอะไรครับ หรือว่าเป็นลาบ ชิมก่อนครับว่าเป็นซุปอะไรกันแน่ครับ ได้กลิ่นหอมน่าทานมากครับ ชิมปลาก่อนครับผ่านไหม อร่อยครับแซ่บมาชิซอโยอร่อย ต่อไปมาชิมซุปครับ เป็นซุปหมักแปบหรือว่าซุปอะไรครับ คล้ายๆซุปหมักแปบ เป็นซุปมะเขือยาวครับ สงสัยที่ย่างไว้ครับ ซุปมะเขือยาว รสชาติออกหวานๆครับ ใส่หัวหอม หอมแดงครับ ปรุงรสก็น้ำปลาร้าผงปรุงรสครับ น้ำปลา แซ่บๆด้วยกันครับวันนี้ อร่อยตอนเที่ยง ข้าวไรซ์เบอร์รี่ อร่อยดี มีประโยชน์ครับ ซุปมะเขือยาว กินครั้งก่อนติดใจทำอีกครับ ซุปก็ซุป กินสองเวลาครับ สองเวลาสามเวลาครับ ทำครั้งเดียว เอาไว้กินหลายคาบเลยครับ ผักสะเดาคมๆครับ วันนี้ผักมีน้อยครับ ไม่มีผักกาดหินครับวันนี้ อร่อยครับ อร่อยดี หลายคนกินข้าวยังครับ มากินข้าวด้วยกันครับวันนี้ แซ่บๆ เมนูซุปมะเขือยาว ปิ้งปลานิล ตอนเที่ยงจะมีอาหารแบบบ้านๆแบบนี้นะครับ มีปลา มีซุป บางวันก็มีซุปเห็ด บางวันก็มีลาบปลา ลาบปลาดุก สลับปรับเปลี่ยนกันไปเลยครับ อร่อยดีครับ ซุปมะเขือ ใครเคยชิมยังครับ มะเขือไปย่างสุกครับ บางคนก็ใส่พริกหยวกด้วยครับ ย่างพริกหยวกด้วย บางคนก็ใส่พริกธรรมดา แล้วแต่ความชอบของแต่ละคน กินข้าววันนี้อร่อยมากครับ แซ่บหลายแซ่บหลายครับ อาจูมาชิดซอโย อร่อยมาก เวลาเที่ยงตอนนี้ คนอยู่เยอะวันนี้ครับ มีเสียงครึกครื้นครับ อยู่เยอะ บางวันก็มีปลาเผาครับ บางวันก็มีแกงปลาครับ สลับปรับเปลี่ยนกันครับ ซุปมะเขือยาวชอบมากครับ รสชาติหวานๆ ครับ ใส่หอมแดงด้วยครับ ใส่หอมแดงอร่อยดีครับ แซ่บมากครับ ส้มกินทีหลังครับ กินข้าวเสร็จถึงกินส้มครับ ผักสะเดาวันนี้ขม ขมมากครับ วันนี้เจอต้นขมครับ บางวันก็ไม่ขม แซ่บมากครับ แซ่บมาก อาจู มาคิดซอยู อร่อยมากครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมและเป็นกำลังใจ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ขอบคุณครับ